นี่น้องโทริเจอ สองขีดใช่ไหมคะลูก
ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นโควิด
เดี๋ยวเราจะมาตรวจ swab ที่โรงพยาบาลกันเนาะ เดี๋ยวเราไป swab กันนะคะลูก ไม่เป็นไรเนาะป่ะใส่แมสลูกป่ะ
หิวไหม
จิ๋ว
หิวใช่ไหมเอานิดนึงเดี๋ยวเสร็จละ
หิวด้วย อ่ะ น้องโทริมีอาการอะไรบ้างคะลูก
เป็นโควิด
เป็นโควิดหนูเป็นไงปวดหัวเป็นไข้
ไข้ มีน้ำมูกในคอ
แค่นี้ใช่ไหมคะ เจ็บหัวไหม
ไอเจ็บหัว
ไอเจ็บหัว
แล้วก็ตึงๆแล้วพอไอมันก็ตึงๆ
อะไรนะ ตึงๆ อะไรตึงคะลูก
หัวสิ
หัวมันตึง โอเคค่ะป่ะใส่แมสเดี๋ยวเราไปสวอปกันลูกป่ะ
แมสหนูว่าลูก
ที่โทริเวียนหัวอยู่ อย่างกับแผ่นดินไหว เอ๊ะแต่ไม่ใช่ แล้วก็ยัง จะหล่นเก้าอี้เวียนหัวขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปสวอปกันนะคะ โทริต่อคิวเพื่อเอาเพื่อจะสวอปนะครับ เออ ไม่เจ็บเท่าไหร่
สวอปแล้วเป็นไงบ้างคะน้องโทริ
แต่ก็ยังเจ็บอยู่
เจ็บใช่ไหมคะเขาสวอปตรงไหนบ้างคะลูก
ใช่ เอาขี้มูกออกไปแล้วก็เอาแล้วก็ ใส่ปากเพื่อเพื่อเอาน้ำมูกในคอออก
โอเคนะ
น้ำมูกในคอคือเสมหะ
เดี๋ยวเรา ในคอคือเสมหะนะคะ ใช่ เดี๋ยวรอผลวันพรุ่งนี้เนาะว่าผลตรวจออกมาเป็นยังไงเนาะ
สามเจ็ดจุดแปดอ่ะลงเฉยเลยเอาผ้าออก ว้า
สวัสดีครับ วันนี้โทริ จากช่องโทะริพานั่งรถไฟวันนี้น้องโทริจะพา เพื่อนๆไป ที่ hospital นะครับ
ตอนนี้จะต้องไปกักตัวกี่วันลูก รู้เปล่า
วัน
ฮะ
สิบ
สิบวัน
แต่ไม่ชอบเลยอะ
วันนี้ วันนี้อาการโควิดน้องโทริเป็นไงบ้างคะ
ไข้ลงอย่างเดียวเลย
ไข้ลงอย่างเดียว
แต่ ต้องดูตอนเย็นกับกับ เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้เช้าตอนเย็นก็แล้วกัน
เนาะ พักโรงแรมอะไรนะคะ
อะไรนะแม่
มาเลเซีย
เฮ้ยละมาเลเซียเลยเหรอ
โรงแรมมาเลเซียลูก
เหรอ นึกว่า
ไม่ได้ไป
นึกว่าขับรถไปมาเลเซีย
ไม่ใช่ลูก
อยากไปอ่ะ อยากไปเหมือนสมัยก่อน จำภาษาเริ่มไม่ได้หรอก
โอเคเนอะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งก็คือตอนถึงโรงแรมเนาะ ว่าโรงแรมหน้าตาเป็นไงบ้าง
แค่มาทำ มาหลัง
นี่อยู่ตรงข้ามกับไอบิส ถึงแล้วโรงแรม โรงแรมมาเลเซีย นี่ก็
นั่งดีๆลูกหนูเข้ามา
ไม่ตาย
อายุเท่าไหร่จ้าลูกชาย
แต่จะนอนก็ตัว
หึ
หก
หกขวบแล้วลูก น้ำหนัก
เจ็ด
เท่าไหร่ลูก
เจ็ดขวบเจ็ดขวบ
น้ำหนักจ้ะ
น้ำหนักยี่สิบโล
ยี่สิบโลครับสิลูก สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าเหรอลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบ
เอานะคะผู้ปกครองคะ สองศูนย์เก้านี่อาหรับปะเธอสองศูนย์
นี่ครับบนผ้าห่มก็บน บนห้อง ก็จะมีผ้าห่มมีผ้าเช็ดตัวมีแปรงสีฟันให้ด้วยรู้สึกดีมาก เอาแล้วนี่คืออะไรอยากรู้จังเลยเพื่อนๆอยากรู้จังเลยเพื่อนๆนี่คืออะไรอ่ะ
อืม มีอะไรมีแมสให้ มีกระดาษทิชชู่ อันนี้เหรออันนี้คือแชมพู
เพื่อนๆ
มีแอลกอฮอล์เจลไว้ด้วย
อุ๊ยมาเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำเถอะ เฮ้ยมีมีที่แช่อ่างด้วย มีที่แช่อ่างด้วย
มีอ่างด้วย
อุ้ยในอ่างนี้มีอะไรสวยๆลายด้วยมีลายสวยด้วย
อืม
มีลายเป็นผีเสื้อเลย
ใช่มีนั่นด้วย น้ำยาล้างจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาพ่อเข้าไปแล้วทำเป็นแกล้งไม่รู้กันเถอะนี่ อย่างกับสวรรค์ไปแล้วอย่างกับสวรรค์เล็กน้อย พ่อมาดู
นั่นตู้เสื้อผ้า
มาดู
ไม่มีตู้เสื้อ
เพื่อไปดูในห้องน้ำตัวนี้กันเถอะ อาหารมื้อแรกคือข้าวไก่ครับ
สดๆให้กิน
ข้าวไก่ย่าง
อาหารมื้อแรกเนาะ
การรักษาความสะอาดเป็นส่วนสำคัญในกิจวัตรประจำวันของสัตว์ทุกชนิด
อยากกินข้าวหมกไก่ไปแล้ว
งานที่น่าเบื่อจะง่ายขึ้น ถ้าคุณใช้เวลาส่วนอย่างสบายใจ แม้จะมีชื่อเสียงเรื่องเจ้าอารมณ์นิดหน่อย แต่ช้างน้ำยังต้องสู้กับแขกที่น่ารำคาญ
เป็นไงบ้างคะน้องโทริ อาหารมื้อแรก
ปัญหาบางอย่างแก้ไขไม่ง่ายเลย แต่เมื่อพูดถึงการช่วยให้พ้นจากแมลง ช้างน้ำทำสำเร็จมากกว่า ด้วยการโกยทรายลงบน
นี่ก็จบตอนหนึ่ง ขอตัวไปนอนนะ บ๊ายบาย
มันมีสีเหลือง